สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไม่เลี้ยงดูลูกเจค ศตวรรษสุดน่าสงสารโดนปฏิเสธไม่รับเป็นพ่อ เจค ศตวรรษดุลยวิจิตรเคยใช้ชีวิตคู่อยู่กับดารานางเอกสาวรุ่นเดียวกันอย่างกัญญารัตน์บ่อสันเทียจนมีลูกด้วยกันสองคนคือหนุ่มพิมพาคินจิกิจศิลปินหรือพิมพาคินบวรศิริรักษ์กับชิชาน้องสาวก่อนจะเลิกรากันไปโดยมีการฟ้องร้องเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนซึ่งเจคไม่ยอมรับว่าพิมพาคินเป็นลูกเนื่องจากอ้างว่าช่วงนั้นฝ่ายหญิงคบหลายคนหลังจากนั้นเจค ศตวรรษก็ใช้ชีวิตหนุ่มโสดมาเรื่อยๆโดยไม่คิดจะลงหลักปักฐานกับใครหรือมีครอบครัวใหม่จนกระทั่งเจค ศตวรรษได้มาเจอกับสาวนอกวงการที่ชื่อว่าน้องทรายโรสนานีเศรษฐศิรินซึ่งทำให้เขาคิดจะเริ่มใช้ชีวิตครอบครัวด้วยจนยอมลดพฤติกรรมความเจ้าชู้ของตนเองลงและเมื่อเจค ศตวรรษกับภรรยาคนปัจจุบันมีลูกสาวด้วยกันคือน้องไทยาฟองเด็กหญิงโรสมันสิรินเจค ศตวรรษก็ยอมถอดเขี้ยวเล็บจากเพลย์บอยตัวพ่อมาเป็น family man แบบเต็มตัวและตัดสินใจดูแลภรรยาคนปัจจุบันและลูกสาวอย่างดีที่สุดแถมยังมีข่าวว่าเจค ศตวรรษและน้องสายโรสนานีกำลังจะมีลูกคนที่สองด้วยกันอีกต่างหากส่วนเรื่องที่อีกฝ่ายพาดพิงถึงแม่และญาติว่าไม่รู้จักทำมาหากินนั้นหนุ่มพิมพ์ก็ชี้แจงว่าแม่ไม่สบายทำให้เดินไม่ได้ซึ่งแม่เองก็แอบร้องไห้สงสารลูกอยู่ทุกวันไม่มีแม่คนไหนที่อยากเห็นลูกเหนื่อยหรือทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวตอนนี้ตนเองก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่กว่าสิบชีวิตได้และก็รู้สึกภูมิใจนอกจากนี้หนุ่มพิมพ์ก็ยังขอโทษที่ทำให้ครอบครัวใหม่ของพ่อต้องไม่สบายใจและทำให้ลูกที่อยู่ในท้องไม่โตโดยตนเองไม่ได้ตั้งใจไปออกรายการเพื่อแฉใครเพียงแต่ไปบอกเล่าเรื่องราวความยากลำบากของช่วงชีวิตที่ผ่านมาเท่านั้นทางด้านเจค ศตวรรษก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตัวเขานั้นไม่ได้ทอดทิ้งพิมพ์ย้ำเป็นลูกตัวเองกับอดีตภรรยาจริงแต่เหตุผลที่หายไปเพราะมีครอบครัวใหม่ที่ต้องดูแลซึ่งตอนแรกคิดจะเอาพิมพ์มาเลี้ยงแต่ว่าอดีตภรรยาไม่ให้จนมีเรื่องกันเมื่อเขาบอกว่าเขาเลี้ยงได้ผมก็ตัดใจและให้เขาเป็นคนเลี้ยงไป
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ